สวัสดีครับผมจากเกมพอร์ตนะครับวันนี้มานำเสนอนะครับรถ ATV 125cc ชุดรถพ่วงนะครับ นะฮะลูกค้าจะได้ตามเซตนี้เลยนะครับก็คือรถตัวรถ 125cc แล้วก็ชุดพ่วงรถพ่วงด้านหลังเลยนะครับผมนะฮะนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟนะครับ LED ด้านหน้า 2 ดวงเลยนะครับผมนะครับผม นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องรุ่นยอดนิยมนะครับทนทานนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้ก็คือรุ่น 125cc นะครับ4จังหวะ นะครับระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผมลูกค้าสามารถดูแลเองได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่าง นะครับผมนะในเรื่องอะไรก็หาง่ายครับตามร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยนะครับผมระบบเกียร์นะครับนะก็เป็นเดินหน้า 3 ถอยหลัง1นะครับถอยหลังกดไปข้างหลังครับผม นะครับ เดินหน้าก็กดไปข้างหน้านะครับ1 2 3นะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ใช้ง่ายเลยเดียวครับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับผมนะครับนี่ครับส่วนด้านหลังนะครับผม นี่ครับเป็นชุดรถ พ่วงลากนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับหนานะครับผมสามารถรับน้ำหนักกันได้300กิโลเลยทีเดียวนะครับขนในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆครับแคมปิ้งการเกษตรต่างๆได้สบายมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถถอดแยกได้นะครับผม นะครับชุดนี้สามารถถอดแยกได้ครับนี่ครับผม มีสลักให้เรียบร้อยนะครับสลักนิรภัยนะครับผม นะฮะตัวนี้นะฮะดึงสลักออก นะครับผม นี่ครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับผมกดตัวล็อกนะครับสามารถยกรถพ่วงออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมนะฮะถ้าจะใช้รถ ATV อย่างเดียวนะครับหรือถ้าต้องการพ่วง ใส่เข้าไปครับผม กดเข้าไปครับผม ล็อกเข้าสลัก นะครับผมนี่ครับผม ใส่ง่ายครับผม เป็นใส่สลักนิรภัย นะครับกันหลุด นะครับ นี่ฮะ นะครับใช้ง่ายเลยทีเดียว นะครับผม นี่ฮะขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับนะฮะต่างจังหวัดนี่ชอบกันมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับขนข้าวขนของกันได้สบายมากนะครับ ขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับผมนะฮะ มาดูที่คันเร่งนะครับนี่ครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผมไม่มีหักครับผมทนทานตัวนี้สตาร์ทเครื่องนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้สวิตช์กุญแจนะครับ ถังน้ำมันนะครับผมเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ก็5ก็1เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับนะแล้วก็เบรกนะครับผม เบรกสามารถล็อกได้นะครับเวลาต้องการจอดมันเบรกมือนะครับ สัญญาณ ที่เปิดไฟ แล้วก็แต่นะครับผมมีแต่ให้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับเนี่ยง่ายๆครับบีบกุญแจ นะครับแล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับแต่สตาร์ทต้องบีบเบรกก่อนนะครับผมนะฮะอันนี้ผมบีบเบรกค้างไว้ถ้าไม่บีบเบรกมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเป็น safety นะครับ เรากดสตาร์ทนะครับผม ครับ สตาร์ทง่ายเลยทีเดียวนะครับผม นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรและไลน์นะครับผมเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทร 0618933976 นะครับนะฮะเบอร์โทรและไลน์นะครับ 0618933976 นะครับ มีการส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ